ตามต่อครับ
เอาละครับยกที่2เริ่มขึ้นแล้วนะครับในช่วงพักยกโอ้คุณเพชรฉลูกันนะครับมาคุมอยู่ที่มุมนี่บอกให้เดินเบียดเดินเสียบอย่างเดียวใกล้ๆนะครับอย่าอยู่ห่าง เพราะ โคทาโร่รายนี้นี่เร็วแล้วก็จังหวะฝีมือความเป็นมวยนี่จัดจ้านใช้ได้เลยนะครับมีทั้งหมัดทั้งแข้งโอ้ออกได้แต่ละดอกนี่ก็เนื้อเน้นๆทั้งนั้นครับ
แม่จะพูดไปแล้วก็ค่ายเพชรฉลูกันกับค่ายบูมเด็กเซียนี่ก็ว่าเป็นค่ายคู่ปรับกันตลอดกาลนะมวยเด็กๆนี่เจอกันตลอด โคทาโร่เองก็พูดง่ายว่าเป็นมวยในซุ้มบูมเด็กเซียนเหมือนกันแหละครับบาง แต่อยู่เมืองไทยนะครับแต่นี่อยู่เจแปน
เอาละครับเรียกว่าชกกับมนต์พระกาฬได้ขนาดนี้ในญี่ปุ่นนะครับ ไปเดินสายชกในไทยนี่ก็ไม่ใช่จะเจอของง่ายแน่นะครับทีนี้แฟนมวยนี่จะรู้จักเพิ่มขึ้นอีกเยอะเลยครับ
หรือว่าถ้าซุ่มไปกินเดิมพันบ้านนอกนี่ก็มีโอกาสนะครับแข้งซ้ายไปครับโอ้ยมนต์พระกาฬหรือว่าลูกกอกเพชรนะครับ แข้งขวาเจาะยางโอ้โหดูครับ
รูปร่างนี่ดูว่ามนต์พระกาฬได้เปรียบนะครับแต่น้ำหนักนี่ไม่ใช่ว่าได้เปรียบนะ โอ้โหโคทาโร่เรียกว่ามวยญี่ปุ่นนี่ส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยทำน้ำหนัก
ครับ
มวยเด็ก ขยับเข้าหาเหมือนเดิมเอามนต์พระกาฬยาวกว่าใหญ่กว่า โอ้โห โคทาโร่ มีเจาะยางแล้วก็ต่อยหมัดนะครับเรียกว่าหัวใจนะเกินร้อยอยู่แล้วครับเด็กคนนี้
ดูว่าถักแทงโอ้สวยงามครับนี่ไม่เป็นไรโคทาโร่บอกได้อีกจิ้มซ้ายคืนไป
โคทาโร่เจาะยางนะครับมนต์พระกาฬบอกเตะมาอีกโอ้ท้าทายเลยครับเอามือตบต้นขาเลยเตะมาอีก ดูนะครับโอ้โห
รับได้อีกรับได้อีก
โคทาโร่ไม่เตะขาเอาแล้วครับโดนเจาะยางคืนบ้าง
โอ้
เบียดเข้าไปเอาดูนี่แหละครับประมาทไม่ได้นะครับหมัดนี่ทิ่มตรงๆ
โอ้เอาหมัดมา เอาเจาะยางก็ต่อยหน้าดูครับหักคอจิ้มน้ำพริกไปเลย
โอ้โห เราใจแน่นะครับมวยคู่นี้ยุบย่นนิดเดียวนี่ถึงแพ้ได้เลยเหมือนกันครับ พักกันสักครู่เดี๋ยวเอาละครับยกที่3กำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ
พักก่อน
มาดูกันนะครับในช่วงพักยกบูมเด็กเสียนี่บอกให้โคทาโร่นี่เดินเบียดเลยนะครับขยับเข้าไปโอ้อาวุธนี่ดูว่าแรงทุกลูกเหมือนกันนะครับ
ดูครับหมัด
เบียดกล้าแลกกล้าดวลเลยนะครับโอ้โหเดินต่อยหมัดแล้วก็ปั้มใน
อ้าวเป็นไงล่ะ
เอาละครับสถานการณ์มาถึงตอนนี้อะไรก็ยังเกิดขึ้นได้ครับ
แม่ตัวเองเสียหลักลงก็ดึงพวกลงไปด้วยครับโคทาโร่เอาลุยต่อยหมัดจิ้มซ้ายหมัดขวามาเอาดูในครับ เป็นลูกกอก หรือว่ามนพระการครับแม่พยายามจะคีบเจาะยางไปก่อนแล้วครับแม่ไต่สับขาพับนอกจนขาซ้ายของโคทาโร่นี่แดงเป็นปื้นแล้วครับบังลีไอ้เข้าไป
เรียกว่าต้องเบียดต้องชนนะครับ เพราะว่าไปถอยตั้งรับนี่โคทาโร่จะได้ใจโอ้โห
โอ้ยแทงแหลม
พอเบียดมาแทงแต่ละดอกเอาเลยครับดูครับ
โอ้โห โอ้โคทาโร่
โอ้โห ชุดนี้นี่ เนื้อเน้นๆทั้งนั้นเลยครับมนต์พระกาฬโอ้เอาแล้วครับ
โอ้โหแข็งแกร่งมากครับโคทาโร่ รูปร่าง
โดนไปเจ็บๆเลยนะครับเนี่ยเบียด
ดู ไม่ยอมให้คีบ
โอ้โห
คีบได้แต่ว่าตีไม่ได้ครับกรรมการต้องแยก ขยับเข้าไปต่อครับโคทาโร่ 1-2 คีบแล้วครับแม่คีบลากมาแม่ตีไม่ได้ครับติดเชือก
เอาละครับกรรมการต้องแยกก่อนนะครับตีไม่ถนัดโดนไปเยอะนะครับแต่หัวใจยังดีโอ้มนต์พระกาฬดูจังหวะจับเสียบ เสียบเข้าไปเสียบเข้าไปเสียีบเข้าไปโอ้โห
เสียบ ต ดู โอ้โห
ชุดนี้นี่
ทนดีเหลือเกินครับโคทาโร่ยังไม่ยอมตับศอกขึ้นโอ้โห เป็นไงล่ะ
โดนเนื้อเนื้อเลยครับแต่ว่ายังมีความพยายามนะครับเบียดอยู่ไม่ยอมง่ายๆเรียกว่าถ้าเป็น บ้านเราก็เด็กดื้อแล้วครับโดนเยอะแต่ก็ยังชน แต่ว่า
ดื้อจริงๆ
วงในนี่เห็นชัดแล้วนะครับว่าโอ้โหมนต์พระกาฬนี่ล็อกแทงแต่ละดอกนี่
แทงแหลมแทงเจ็บครับ
เจ็บเหลือเกิน
แทงทีนี้จุกเสียดด้านเฟ้อกันไปเลยล่ะครับ เตะเจาะยางเข้าไปโคทาโร่พยายามจะเอาหมัดแต่ว่าบน ศึกวันชัย muaythai ซุปเปอร์ไฟท์บวกเด็กระเบิดทางเลือกสุดท้ายคำตอบสุดท้ายอยู่ที่หมัดและศอกแล้วครับโคทาโร่ออกมานี่ตามเกมเลยครับเดินลุยต่อยมาสับศอกแต่ว่านี่ครับมา เพชรประกาศดีล็อกแล้วก็ดีครับกระตุกทิ้งลงไป มนพระการนะครับแข้งซ้ายมาครับมนพระการแม่ซ้ายยาวๆวันนี้แข้งซ้ายออกได้ดีมากครับมนพระการยัดเข่าขวาไปทีแต่ว่าโคทาโร่ไม่สนแล้วครับ เบียดเข้าไปลุยเข้าไปใส่ชุดใหญ่จะเอาคืนให้ได้ครับโดยเฉพาะหมัด แต่ว่าจังหวะมาชิดตัวโดนล็อกโดนขวางตีไม่ได้ครับกรรมการต้องแยก เดินต่อโคทาโร่ครับยังไม่หยุดยังไม่ยอมใส่เข้าไปแม่ชุลมุนชุลเกครับล้มลงไปอยู่ข้างล่างอีกแล้วครับ แม่หัวใจนี่แกร่งดีเหลือเกินครับโอ้ยก้านคอดอกนี้ครับแม่ ไปสู่เอาซ้ำไปทีนึงครับโอ้โหโคทาโร่เอาแล้วครับยังไงครับโดนเข้าไป2ทีเหมือนจะมีอาการแต่ว่ายังไม่ยอม โคทาโร่ลุยต่อ โอ้โหหัวใจนี่ ดื้อเหลือเกินครับโคทาโร่ มนพระกาวันนี้เองก็โชว์ได้สวยสดงดงามดีเหลือเกินครับดูครับ จังหวะฉาบฉวยจังหวะชิงออกก่อนนี่ทำได้ดีครับ แข้งขวาก้านคอแต่ว่าโคทาโร่ไม่ยอมครับเดินต่อยมาเข้าไป โดนกอดโดนคีบพยายามจะยื้อพยายามจะสะบัดให้หลุดครับ
แต่ว่ายังสู้ยิบตานะครับโดนไปเยอะโอ้โหดูจังหวะบวกกัน เรียกว่าหัวใจนี่เกินร้อยจริงๆนะครับโคทาโร่รายนี้
หมัดเข้าไปครับโคทาโร่โอ้แต่ว่า แม่ มนพระการนี่ ยืนได้สองการ์ดครับ จังหวะสลับยืนการ์ดขวาก็ออกแข้งขวา จังหวะสลับยืนการ์ดซ้ายก็เตะซ้ายได้แน่นครับ หมดยกสุดท้ายครับปรบมือแล้วครับชื่นชมทั้งสองคนครับทำหน้าที่ได้ดีมากครับ คู่ที่2ผ่านพ้นไปแล้วครับ ยังอยู่กันที่เจนพาเลสครับ ชิโนคุบุ โตเกียวประเทศญี่ปุ่นครับกรรมการเดินเก็บใบคะแนนใบที่2นะครับ ใบที่3แล้วยังไม่ชูมือนะครับเดี๋ยวจะส่งให้ประธานเทคนิคครับรวมคะแนน ถือว่าเป็นเกมคุณภาพครับที่ผ่านพ้นไปครับ สำหรับ คู่ที่2ของรายการ
採点の結果を発表いたします。ジャッジアラビア49対47、ジャッジサンデット49対47、ジャッジシン50対46、以上3対0、3対0をもちまして、
คะแนนนะครับ49 47 2 เสียงครับแล้วก็ 50 46 ครับ
勝者赤コーナーモンパカシーペットチャンネルから。
ฝ่ายแดงครับ มนต์พระกาฬ ศิษย์เพชรฉลูกัณฑ์ครับเอาชนะ